สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจินก็จะมาแกะกระเช้ากิฟฟารีนนะคะจินจะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไม่ว่าวันสำคัญอะไรหรือว่าวันเกิดปีใหม่ วันที่ไปสอนหรือว่าเข้าโรงพยาบาลนะคะกิฟฟารีนก็คือจะมีกระเช้ามามอบให้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ขออนุญาตแบบแกะเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะทุกคนแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ Fittmeal นะคะรสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มี Fittmeal รสกล้วยนะคะ มีวีแกนนะคะ อันนี้เป็นโปรตีน plant-based นะคะเป็นรสเขาเรียกว่ารสปกติรส original แล้วก็ตัวนี้แบบรสแบบไม่หวานนะคะทุกคน ซึ่งเราสามารถที่จะทานนะคะ แทนมื้ออาหารนะสมมติว่าใครที่อยากดูแลสุขภาพแล้วอยากได้มื้อ healthy นะคะจีแนะนำเลย ตัว Fittmeal 1ซองนะที่จินทานประจำนะคะ แล้วก็เติมโปรตีนเข้าไปอีก1ซองนะคะ ทุกคนก็จะได้มื้อ healthy นะคะ ทุกคนใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งได้จากนักธุรกิจกิฟฟารีนนะคะ หรือว่าสั่งจาก ช่องทางออนไลน์ต่างๆ ก็ได้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ไป enjoy eating มื้อเย็นกันค่ะ